สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ <laughs> อ้ายแม่งเอ้ย นึกถึงเหมือนไอ้ Home Sweet Home เลยแม่งเอ้ย เฮ้ยใจเย็นอยู่ด้วยกัน เต็มจอด้วยนะ ผมอุตส่าห์ปิดไมค์ปิด ไม่ใช่ปิดไมค์ปิดเสียงปิด ไม่ใช่ดิ เอาคือหลอนและหลอนก็เกมแล้วตอนเนี้ยเอาเป็นว่าผมปิด ไฟห้องมืดมืดเสียงรถผ่านแม่งเลย ช้างเกมนี้มันน่ากลัว ใช่หรอ เกมมืดหรือเปล่า เริ่มแม่งเลยละกัน เฮ้ย ไม่สกิปนะครับ งี้นี่เอง โอเค โอเคเข้าใจแล้ว อ่านไม่ออก เดี๋ยวนะ ต้องขับเองเหรอ อ่านแล้วกู เรดิโอนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวต้องเปิด ไม่เอาเดี๋ยวดังชี้หาเลย อุ้มผางนะครับ อุ้มผาง เฮ้ยเฮ้ย แรงแรงแรงเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วขับแรงแม่งเลย มีทุเรียนด้วยทุเรียน มวยไทยนะมวยไทย ระวังช้างป่า ช้างป่า ช้างป่า มีป่าจริงด้วย มีช้างจริงด้วย <laughs> ไม่ใช่ป่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหรือวะ ทำไมเส้นนี้มันเหลี่ยมๆวะ ง่วงนอนพัก โอเค นอนละ ไม่เห็นมีอะไรเลย อะโธซีบ้าชาย ซีบ้าชายซีบ้าชาย เฮ้ย ตกใจหมด เฮ้ยเจ๊ ยัง เฮ้ย ใจเย็นนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งง่วง อย่าเพิ่งง่วง ขับรถอยู่ อย่าเพิ่งง่วงนะ แล้วเรามาคนเดียวทำไมเนี่ย ไม่มีใครอยู่ข้าง อย่าโลกแรกอย่าโลกแรก เราขับรถนะฮะ
แสงไฟสลัวเงาดำกับ
โอ้ย
ใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝ
โอ้ย แฟ
งคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทาง
ด เฮ้ยเชี่ย ฮะ
เจออะไรแปลกกลัว
อะไรอ่ะ
หลอนซ่อนทางเจออะไรแปลก
อะไรวะ
อันตรายขอคุ้มครอง
เฮ้ยเหี้ย
ปลอดภัยจากภัย
อะไร ใคร อะไร อย่า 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 อย่า
เสีย
อะไร ใครวะ
งก็
ใครอ่ะ
ไปใน
ตัวอะไรวะ
เงาดำ
เบียก
ลอยคอ
โอ้ย มันเร่งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
ใจ
โอ้ยเฮ้ยตัวจะ
เต้นเหงื่อไหลอาบแดด
เฮ้ย อย่า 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 มึงจะเร็วกว่ากูรถไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยอย่า อย่าจะมาแข่งกับไอ้รถได้ปะอย่ามาแข่งกับรถได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย มัน โอ้ยใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่มาตัวเดียวก็พอแล้วฮัลโหลตัวผีอะไรวะเนี่ยผีเก่าผีเก่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูถอนแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูมีพานะกูมีพานะเดี๋ยวโอ้ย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  นี่ เปิดเพลงด้วยอ่ะ เฮ้ย ใครอ่ะเมื่อกี้ ไม่มีนะไม่มี ใครคิดบ้าบอ เฮ้ยอะไร เสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ มันไม่มีเพลงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไม่มึงไป มึงไป สวัสดีครับพี่โอ้พี่สวย พี่สวย พี่วางทางอ่ะพี่ฮัลโหล แหม ลิปสติกแดงจ้ะโอ้ แม่งเอ้ย จะจูบอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยอะไรทำไมเฮ้ยโอ้ยไงเฮ้ย รีฟันทันปะ ไม่น่าซื้อเกมมาเลยชิวๆชิวๆครับทุกคน แหม แหม เชี่ยผ่านแล้วกูเชี่ยผ่านแล้วเชี่ยผ่านแล้ว เราตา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 ทุกคน ไม่ไม่อย่าป้าครับเอ้ยพี่สาวพี่สาวครับใจเย็นนะคือคนเราก็ค่อยค่อยค่อยขับกันก็ได้ไม่อย่ามาอยู่ข้างหลังผมนะอย่าอย่า อย่า <laughs> เจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อครับเจ้าพ่อเจ้าผมด้วยโอ้ยตีสองจนได้โอ้โหนึกว่าอะไรไม่เอ้ย <laughs> เฮ้ย <laughs> เต็มจอนะดูเต็มจอด้วยฮัลโหล เต็มจอ น่าจะช้างปะ ตรงนี้ มันสุ่มผีปะ โอ้ย ทำไมอ่ะทำไมโดดต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ ตี 5ก็พอเนาะ นั่นเนี่ยกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วต้องมีอะไรสักอย่างแน่เลยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้ โอ้ยยายจะปิดยายยายใจเย็นยายยายจับยายจ๋ายายจ๋ายายโอ้ย เชื่อได้ไหมเนี่ย ว่าหายไปแล้วแม่งตัวแบบตัวไอ้นี่เลยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วยายโอ้โหยายจะปิดโอ้ โอ้ยยายยาย ยายโอ้โห ยาย อืมอืมอือหืออ่าฮะอือหือมาดิจ้า มัน safe zone หรือว่ามันพาไปหาผีวะ เฮ้ยรถผ่าน เอาว่ะ รอดปะ รอดแล้วไปตี 4กูรอดแล้วกูรอดแล้วขอพักหายใจก่อนครับ ไม่ไหวละ โดนแง่แง่ โดนโอ๊ย เอาไงฮะเอาไง อ้าวออกรถได้ปะเดินไปดีกว่านะ เนี่ยอยู่แถวนั้นแหละ นอนตรงแถวนั้นแหละ เฮ้ยเฮ้ย
ยามค่ำคืน
โอ้โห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 โอ้
อากาศหนาวเหน็บ
โอ้โห
ขับรถคนเดียว
ครับพี่ครับ
เงียบเหงา
ครับใครอ่ะ
แสงไฟสลัวเงาดำ
รถ
ใจสั่นหวาดกลัวว่า
เฮ้ยพี่ไม่หาเรื่องเหรอพี่หาเรื่องผมเหรอ ฮะ
น่ากลัวร้อน
เฮ้ย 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 เดี๋ยว เราเจออะไรปะไม่เจอถอย อ๋อเหรอ ผมเจอเลย <laughs> เอา <laughs> สารมันทำให้คนตายโอ้โห โอ้ย รีฟันทันปะทันแหละผมว่าทันนะ เอ้ยโอ้ กระโปรงหลัง <laughs> ขอบคุณสำหรับ10 บาทนะครับคุณเนย อย่าบูลลี่น้องเฮ้ยแต่ โอเค รอดเว้ยรอดเว้ย โอ้10 บาทรัวๆนะครับ ชอบเสียงโดเนท ไม่เป็นไรนะใจเย็นนะ อ่ะเปิดให้ก็ได้ โอเค
ยามค่ำคืนมืดมืดอากาศหนาวเหน็บ
อันแน่โหทำมันเล่นไป <laughs> อะไรอ่ะโห ชิวๆครับ ไหน อย่าตามนะน้องก้านกล้วยนะครับเรา โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า โอ้ ช้านะคนเนี้ยช้าช้าช้า ว้า นี่สินะอิสระ <laughs> เย้ เชีย เชีย ตั้งแต่ต้นเลยเหรอพี่ใจเย็นนะครับใจเย็นนะ พี่ไม่ต้องตามผมนะผมไม่มีบุญ พี่ครับ เออ ผมไม่ได้บวชพี่ แถวนี้มีวัดปะเออนี่ไงวัด ใช่ไหมวัดข้างหน้าเลยครับพี่ เนี่ย นี่ไม่ต้องมาขวางทางเลยพี่ครับโดนตำรวจจับนะมาขวางทางเนี่ยเฮ้ย แน่ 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 นี่เรา พี่ไม่ตามผมก็พอแล้วครับ โอเคครับพี่ อย่าตามโอเค ชิวๆว่ะ พี่คนนี้แหละพี่คนนี้แหละที่ทำให้ผม กรี๊ด